แนวทางการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวัน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนบท้ายหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุด ที่ มท ศูนย์ แปด หนึ่ง หก จุด สอง ทับ ว เก้า สี่ สาม สาม ลงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวันตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ความเป็นมาคณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า มีมติ หนึ่งจุดหนึ่ง อนุมัติให้ปรับค่าอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนระดับ ชั้นเด็กเล็กถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในอัตราตามขนาดของสถานศึกษาดังนี้ จำนวนนักเรียน หนึ่งถึงสี่สิบ คน อัตราค่าอาหารกลางวันบาทต่อคนต่อวันก็คือได้ สามสิบหก บาท ต่อคนต่อวัน สี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย คนได้ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคนต่อวัน หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คนได้ ยี่สิบสี่ บาทต่อคนต่อวัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป ตั้งแต่โรงเรียนขนาดกลาง เป็นโรงเรียนขนาดกลางขึ้นไปได้ ยี่สิบสอง บาทต่อคนต่อวัน ทั้งนี้การปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันมาใช้ในอัตราที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิด อาจจะเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีต่อๆไปให้กระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามความเห็นของสำนักงบประมาณ สำหรับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้จ่ายจากงบประมาณรายจ่ายที่ได้รับจัดสรรไว้แล้วหรือพิจารณาปรับแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณโดยคำนึงถึงความครอบคลุมของทุกแหล่งเงิน เป็นลำดับแรกก่อน หากไม่เพียงพอและมีความจำเป็นเร่งด่วน ที่จะต้องดำเนินการก็ให้เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามขั้นตอนของกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับและมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเท่าที่จำเป็นและเหมาะสม สำหรับปีงบประมาณต่อๆไปขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสนอขอตั้งงบประมาณตามความจำเป็นและเหมาะสม ต่อไปโดยคำนึงถึงการนำเงินงบประมาณมาสมทบ ตลอดจนการกำหนดแนวทางการบริหารโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพทางโภชนาการตามมาตรฐานสากล ปลอดภัยและมีการวางแผนการผลิต มีการวางแผนการผลิตทางการเกษตรตลอดจนให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในทุกมิติสำหรับการสนับสนุนโครงการดังกล่าวด้วย หนึ่งจุดสอง ให้กระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับความเห็นของกระทรวงการคลัง กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมทั้งความเห็นของทุกกองทุนเพื่อความเสมอภาคของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในประเด็นการระดมความร่วมมือและทรัพยากรจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวันสมทบเพิ่มเติม ไปพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ในคราวประชุมเพื่อปรึกษาหารือแนวทางดำเนินงานค่าอาหารกลางวันของนักเรียน ในการขอตั้งงบประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีต่อๆไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมติดังนี้ หนึ่ง เห็นชอบการเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลาง รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพิ่มเติม ตั้งแต่วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง เห็นชอบกรอบเวลาในการเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลาง รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น โดยให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งงบประมาณ เสนอเรื่องไปยังสำนักงบประมาณภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำนักงบประมาณมีความเห็นเพิ่มเติมว่า หากหน่วยงานใดมีความจำเป็นอาจเสนอหลังวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ สอง แนวทางการดำเนินการเพื่อให้การบริหารจัดการงบประมาณรายการเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวัน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง จึงกำหนดแนวทางการบริหารจัดการงบประมาณรายการเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวัน ให้สอดคล้องตามอัตราที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติในหลักการดังนี้ สองจุดหนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ที่รับการจัดสรรงบประมาณรายการเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ให้พิจารณาปรับแผนการใช้จ่ายงบประมาณรายการเงินอุดหนุนค่าอาหารกลางวันเป็นอัตราใหม่ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และดำเนินการโอนเงินงบประมาณเพิ่มเติมมาเพิ่มตามอัตราใหม่ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม สองจุดสอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เป็นหน่วยรับตรง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครและเทศบาลเมือง ให้ดำเนินการตามแนวทางในข้อ สองจุดหนึ่ง โดยอนุโลม หากได้รับการจัดสรรไม่เพียงพอให้พิจารณาดำเนินการตามแนวทางการบริหารงบประมาณดังนี้ สองจุดสองจุดหนึ่ง กรณีไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้ อาจพิจารณาโอนงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เหลือจ่าย หรือหมดความจำเป็น หรือมีความจำเป็นน้อยกว่า โดยดำเนินการตามในข้อ ยี่สิบหก และหรือ ยี่สิบเจ็ด ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณองค์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองจุดสองจุดสอง กรณีตั้งงบประมาณไว้แล้ว แต่มีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะจ่ายสำหรับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากงบประมาณรายจ่ายที่ได้รับจัดสรรไว้แล้ว ให้พิจารณาปรับแผนการปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณหรือโอนเงินจัดสรรหรือเงินเปลี่ยนแปลงเงินหรือเปลี่ยนแปลงเงินจัดสรรแล้วแต่กรณีตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยคำนึงถึงความครอบคลุมของทุกแหล่งเงิน รวมถึงพิจารณานำเงินรายได้หรือเงินสมทบอย่างเงินสะสมมาสมทบในส่วนที่เพิ่มขึ้นในโอกาสแรกก่อน ทั้งนี้ให้คำนึงถึงความประหยัดคุ้มค่า ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเป็นสำคัญ กรณี สองจุดสาม กรณีที่ไม่สามารถดำเนินการตามข้อ สองจุดหนึ่ง หรือ สองจุดสอง เนื่องจากมีงบประมาณไม่เพียงพอต่อการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาจพิจารณาขอทำความตกลงกับผู้ว่าราชการจังหวัดตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกเงิน การเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประกอบคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งสองหกแปดทับสองพันหกสิบสาม ลงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันหกสิบสาม เรื่องการมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนเพื่อนำเงินสะสมไปจ่าย สองจุดสี่ กรณีสถานศึกษาสังกัดหน่วยงานอื่นได้รับจัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวันไม่เพียงพอเนื่องจากการปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันดังกล่าวทำให้มีรายจ่ายจริงมากกว่างบประมาณที่ได้รับจัดสรรให้สถานศึกษาจัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มเติมหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอให้ปฏิบัติตามข้อ สองจุดหนึ่ง ข้อ สองจุดสอง และข้อ สองจุดสาม สองจุดห้า กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ตรวจสอบแน่ชัดแล้วว่าไม่สามารถนำงบประมาณมาใช้จ่ายได้หรือนำมาใช้จ่ายได้แต่มีจำนวนไม่เพียงพอให้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสอง และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณรายการเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารกลางวันในอัตราเดิมและอัตราใหม่ตามแบบฟอร์มที่แนบมาพร้อมนี้ ให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นผ่านทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก จุด สอง จุด ดี แอล เอ แอท จีเมล ดอท คอม และส่งเอกสารภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเสนอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนส่งคำขอไปสำนักงบประมาณต่อไป